สวัสดีพี่น้อง FC ครับผมชาว YouTube ครับ โอ้ช่องชาติชายพาลุยครับผมวันนี้ ป้าเบิ่มเราเนาะ ลูกพี่เต้ทำแท็กตกครับ กำลังจะใส่แท็ก ตกแท็กตก ตกจากแคเรียมันนะครับผม เอาล้อน้ำใส่ได้แล้วนะครับผมแต่ว่าไอ้ล้อมันตกจากล้อเลอร์มัน เฮ้ยทำทางเอาบอไหมนี่ ที่ป้าเบิ่มเราเนาะ วันนี้ยังไม่ได้วิ่งครับพี่น้องเพราะว่าทำทางก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันนะผมเนาะ ลูกพี่เต้เราแต่งทางลงครับพอดี ทำทางขึ้นบ่อแล้ว เด็ด รถ แมคโครแท็กตกครับผมใส่เรียบร้อยครับผมแต่ว่า กำลังเอาล้อน้ำใส่ นะ ลูกพี่เล็กเราจะเอาใบมีดยก ล้อแท็กขึ้นนะครับผม แค่เรือมันตก
โยมออกเถอะ
กำลังใส่ล้อน้ำครับผม ไอ้กำลังใส่ไอ้เคเรียครับผม เคเรียตกสองลูกเลย
ยิงแฮเลียมก่อนเลย
แค่เดียวมันตก ครับลูกพี่เต้ร่างแต่งทางครับผมเพราะว่า ทำทางให้หกล้อขึ้นครับ นะ แต่งทางไง ยังใส่ไม่ได้เลยครับล้อนำเนี่ยล้อแค่เรียมันนะครับยังใส่ไม่ได้ เดี๋ยวทำงานก่อน เนาะ วันนี้ก็ยังไม่ได้วิ่งนะพี่น้องเนาะพรุ่งนี้นะครับผม พี่น้องท่านใดสนใจดินนะครับผมนะ ดินหรือว่าต้องการลูกรังนะครับผม จะถมที่ยกบ้านหรือว่า ถมสระ งานชั่วโมงลอกคลองนะครับผมติดต่อ ทีมงานป๋าเบิ่มเราได้นะครับ ทีมงานพอผสมทรัพย์ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไปให้ครับผมพี่น้อง นะ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อป๋าเบิ่มเราเองนะผมเนาะ เป็นงานชั่วโมงนี่ครับผมหรือว่า งานเที่ยวงานวิ่งดินเนี่ย ทีมงานป๋าเบิ่มเรามีรถบริการพร้อมครับผม กำลังแต่งทางครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดติดตามนะครับ ช่องชาติชาย พาลุยนะครับผม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้รับชมนะครับผมคลิปใหม่ๆนะครับผม จากช่องชาติชาย พาลุยเนาะ ขอขอบคุณพี่น้อง FC นะครับผมที่รับชมช่องชาติชาย พาลุยเนาะ วันนี้ก็เจอเด็กเช่นเคยนะครับผมนะ วันนี้ไม่ได้วิ่งดินครับผมแต่ว่าจะทำทางไว้วิ่งพวกนี้เนาะ ลูกพี่เต้เรากำลังแต่งทางครับผม ทาง ทำทางใหม่พวกเราขึ้นครับผม เอารถไถช่วยนะครับผมนะ ช่วยแมคโครนะเพราะว่า ดินมันกองไว้ทางบนครับ ต้องใช้ดันไปข้างล่างเนาะ แล้วให้เสียเบนอย่างนั้นครับผม ดันช่วยรถไถครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนวิ่งดินจะตอนเช้านะพี่น้องจะถ่ายดูอีกทีหนึ่งครับผมสำหรับวันนี้ก็ แต่งทางทำทางไว้ให้ลูกล้อครับผมนะ เคลียร์พื้นที่ก่อนครับ